สวัสดีครับ นี่มาพบกันใน part ที่ 5 นะครับผม ไปฝึก ความกลัวมาเรียบร้อยต่อต้านความกลัวว่ามันเป็นยังไง ไปกันต่อเลย เฮ้ย ทำไมไล่มาอย่างนี้อะ ทำไมคุณไล่มาอย่างนี้ผมเขียนไปต่อ ไป อ๋อโอเค แสดงว่าเราต้อง เราต้องดันไปณจุดนั้น ไป N N N เสียงเหมือนคนกำลัง สับอะไรสักอย่าง นี่ save ขึ้นมา save เฮ้ย คงไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีทางเข้าอื่นใช่ไหม มีตรงให้เราจุดไฟไหม เราใกล้เข้าแล้วนะครับ โอ้ยกูต้องเข้าไปใช่ไหมดิ เข้าทางนี้ได้ไหม อุ้ยเหี้ย โอ้โห ดูสนุกนะครับเนี่ย เอ้ย ไปไหนอะ โอ้โหใจเต้นรัว หัวใจเต้นแรง แล้วมันก็จะมา สับหมูต่อนี่ ตรงนี้ แต่ผมว่าผมไปต่อได้นะ มันเสียบปุ๊บปุ๊บ หั่นปั๊บปั๊บใช่ไหม แล้วมันก็จะจับปลา สองมือเอ้ยปลาหรือเปล่าวะเนี่ยไส้กรอก ว่าใส่ดาบปุ๊บ แล้วนางก็จะหันเข้าไปทำปลา แล้วจังหวะนี้แหละเราก็จะ ค่อยๆย่องไป ย่องไป ย่อง เฮ้ย มาเลยทางนี้ What <laughs> มาทำไมอะทางเนี้ย เรานั่งสังเกตพฤติกรรม โอเค เขาก็จะเดินวนมา ทางนี้เราก็ไปทางนี้สิครับ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งมา มันเห็น มันเห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย สังเกตพฤติกรรมต่อไปครับ อันก็จะทำกับข้าว พอทำกับข้าวแล้ว มันก็จะเดินกลับมา ใส่ มาดูเครื่องนี้ และตอนที่มันเดินมา เราว่าเราต้องไปทางนี้มากกว่า โอเค ไทม์ไลน์แล้วอุ้ยเหี้ย มึงต้องเปลี่ยนไทม์ไลน์อีกเหรอวะเนี่ยโอ้โห เหมือนมันบอกว่าตรงเนี้ยเหมือนมันบอกว่าหลบหลังเสาก็ได้นะ โดนไหมล่ะ ไป ตามมันมา เอา มาทำไมทางนี้เนี่ย โอ้ย <laughs> พอทำใช่ไหม มันทำเสร็จปั๊บ แล้วมันก็จะเอา กลับไปเอาเกลืออีกรอบหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนะ เราต้องหากุญแจอีกเหรอวะเนี่ย อ้าว ชี้หายแล้วกุญแจอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นตรงจุดไฟ มึงขึ้นมากูต่อยมึงนะ เฮ้ย กุญแจเหรอ กุญแจมันอยู่ตรงไหนวะ อะไรอะ เราไปทางไหนวะเนี่ย เหมือนมันเห็นแต่มันทำอะไรเราไม่ได้อ้าว ฝั่งนี้มีแต่โดนฟัง อย่า นายอย่ามาสนเรา นายไปสนในสิ่งที่นายต้องการดีกว่า โอ้ยกลัวตกจังเลย เออ โหเราต้องขึ้นไปอีกเหรอเนี่ย จับปลาไม่ได้ เราต้องหากุญแจมาเปิดห้องนะฮะ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ยากพอสมควร อ้าวมาชั้นนี้ได้ไงวะ โอ้ยสบู่มันลื่นสบู่มันลื่นอ้าย ไม่ไปได้ไหม ไม่เป็นไรก่อนอื่นเราต้องจุดไฟก่อนนะ ผมว่ามันต้องมีอะไร แน่นอน โอเค ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าอย่าปิดประตูสิ โอเคประตู โห มีตัวไปทางแง่ก่อนแล้ว แต่ข้างบนก็คือเป็น เสียงใครหลับอะ แต่เราเห็นประตูเมื่อกี้เป็นประตูเหล็ก นี่กูต้องเข้าไปเหรอวะเนี่ย ปิดไฟได้ปะ มันจะไวต่อแสงไหม ข้างล่างมีที่ซ่อน ผมว่ามันไม่เชิงแน่เลยมันหลอกให้ผมมา เอา ผมจะเอากุญแจได้ไงวะ เสียงมันไปทางโน้นละ เอาไปฝั่งนี้ เฮ้ย โอเค คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ เฮ้ยสนุกจังเลย <laughs> มันต้องขึ้นยังไงอะ สายนี้มีความเกี่ยวข้องไหม มันมีความใกล้กว่ากันไหม อ๋ออันนี้ ดึงลงมันก็จะเป็นบันไดไงใช่ไหม เหมือนบ้านฝรั่งที่เราเห็นไง ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว เอาเหรอ มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วกูไปคิดอะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> ยุบ ไปกันเลย ไปเปิดประตูกัน เราต้องระวังอยู่ตลอดเวลา ต้องเข้าอย่างนี้ โอเค เฮ้ย มันไม่อยู่แถวนี้ อะไรอะลูกสวัสดีครับ นอน กอดหน่อย นอนไปไหนอะ นอนเข้าทางนี้ได้เหรอ แล้วทำไมเราเข้าไม่ได้กับนอนอะ เอาวางก่อนโอเค ออกไม่ได้ โอเค แสดงว่าเราก็ต้องเปิดกุญแจออกทางนู้น บอกให้เรามาแต่แรก แล้วก็ เฮ้ย ไปไหนแล้วครับ ไว้ทางต่อไปเราก็ไม่รู้จักทางอีก ไป รีบเหรอ วัด เอาแล้วกู อ๋อ วัดต่อจากตรงนี้ โอเค เราต้องซ่อนใหม่ อย่านะครับ อย่านะครับ โอ้ ผมจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าเขาทำอะไรอยู่ ไปแล้วไปแล้ว ใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะ เฮ้ย เสียงมันจะมานั่นไงมาแล้วไง เราหลบแต่ทางเก่าที่เราเคยมา กลับไปทางนู้น โอเค เราหอบกุญแจมาถึงนี้แล้ว เอา รีบไปเลยครับ รีบไปเลยครับ เฮ้ยผมเข้าทางนี้ดีกว่า ทางนี้มันเป็นช่องเล็กเนี่ยเราควรเข้าเพราะมันเป็นช่องสำหรับเรา เฮ้ย มีไม้กั้นโอเค อย่าบอกนะว่าเราต้องปีนไส้กรอกอะ ใช่ไหม อ้าว อันนี้ปีนได้ ได้หรือเปล่า เงี้ย ขึ้นไม่ได้ อะไรอ่ะมันเอาอะไรมาหมัก เอาเนื้อมาหมุน มาทำเป็นไส้กรอก โอเค พอใจแล้วครับ เอา มันต้องมีอะไรกับช่องนี้แน่เลย เงยหน้าสิ ไม่ใช่ ข้างล่างมีอะไรเอ่ย มีน้อง กอดน้องอีกครับ ขึ้นไม่ได้ ให้เราทำไส้กรอกทำไมเนี่ย เอาน้องไปไหนได้อ่ะ <laughs> น้องช่วยหน่อยได้ไหม น้องขึ้นไป ขึ้นไป <laughs> อะไรวะเนี่ย มันก็มีสิ่งให้ทำเท่านี้ หรือมันปีนได้ ก็ปีนไม่ได้นี่หว่า แล้วเรา สิเฮ็ดจั่งใด ดันได้ไหม ดันไม่ได้ เราเหวี่ยงได้เหรอ มันต้องเหวี่ยงตัวเองเข้าอ่ะ อ้าว ก็ได้แต่แรกด้วยป่ะ แล้วเราไปไม่ขึ้นเหรอวะ <laughs> พูดเพียดไปหมดแล้วเนี่ย โอเค อันนี้คือ ทางลงเนื้อเมื่อกี้ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราโดนบท อ๋อ นี่มีตรงนี้คือไม่มีผี มันให้เวลาเราจุดอยู่เลย เนี่ยเราเจอตุ๊กตานี้อีกแล้ว อ๋อ มันต้องทำลายเหรอ อ๋อ เราไม่รู้อ่ะ แล้วก็ไม่รู้ ใช่แหละ ทางนี้ก็เปิดได้ อ้าว โอ้ย <laughs> มันไปหยุด มันไปทะลุจอนั้นได้อะ เราต้องดึงนั่นลงมา ฮึบ ฮึบ โอเค อะไรอะทำไมมันยังเต้นอยู่เลย ส่งลงไป โอ้ คือเราต้องทำเชื่อมกับข้างล่างด้วยเหรอเนี่ย อ่ะ เอาเนื้อไปอีกก้อน แล้วว่าก้อนนี้ก็ต้องใช้ ไม่มีใครกดก็ไม่เป็นไร ไป โอเค เดี๋ยวผมขอสำรวจอีกฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็มีแค่ที่ปีนแล้วก็ จะมีตัวสูงนั้น กับเครื่อง อะไรสักอย่าง น่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง <laughs> ส่วนเกี่ยวข้องอะไรละ บายบาย โอเค น้องมานี่เร็ว สวัสดีค่ะ น้องตามเรามาเฉย น้องจะกลับกับเราแน่เลย นี่2อัน ปั่นครับ อืดเชี่ย อือ เอือ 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 เท่านี้เหรอ ชิ้นละก้อนเหรอ โอ้โห เยอะ ทำไมอ่ะ เราเอาน้องไปด้วยไม่ได้เหรอ ปึ๊บ เอ้ย ไปช่องแอร์ต่อ ไม่ลิงจริงจ้อง ลงแบบเงียบๆ อุ้ยเชี่ย ผมไม่มีอะไรหรอก นี่มีที่หลบหน้า ฮันแน่ โอเค เราต้องไปหากุญแจ ซึ่งเราต้องลงไปข้างล่าง ต้องลงไปข้างล่าง งั้นก็ครับผมสำหรับ EP ที่ไหนวะ ที่ 5 นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะต้องหากุญแจมาเปิดที่นี่นะครับ เป็นพัซเซิลต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับผมขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับไป ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย นะจ๊ะ